สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันในช่องลูกปอย Channel นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราทำอะไรกัน ต่อท่อค่ะ ทำงานไว้ยิกยิกยิกเป็นลิงเลยนะคะ สองคนเนี่ย ผู้ช่วยเยอะค่ะ ช่วยขวาง ตั้งเครื่อง ขุดไว้ไม่ใช้ค่ะ กบ เดินไวอย่างนี้ไม่เหนื่อยเลยนะคะ แม่ใส่สายค่ะ ลูกเลื่อยไม้ เอาไม้มาดามท่อหาง กันหางหัก เดิน เดินท่อน้ำหยด ท่อน้ำพุ่ง เทปน้ำพุ่ง เทปน้ำพุ่งค่ะ เดินไวยิกยิกยิกเงี้ยไม่เมื่อยเลยนะคะ ต่อเสร็จแล้วค่ะ จะมาลองกระตุกเครื่องกัน ดึงอยู่หลายรอบค่ะ เบา บอกแม่เบาอ่ะ ทำไมมันเบาจัง อ้าว ลืมเปิดไฟ เปิดไฟแล้วหนักเลยค่ะ ดีดมือแล้วหนึ่ง ไปต่อค่ะ ติดแล้ว น้ำไม่ขึ้น ปรากฏว่ากกหางไม่เข้าค่ะ เอาไว้ต่อคราวหน้า วันนี้พอแค่นี้ค่ะ ร้อน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ